วันนี้มินจะมาอัปเดตลูกสำเพ็งและโบเบ๊สองก่อนนะเนี่ยล้วงมาจากรังเราก็จะเห็นแบบน้องกำลังอุยอุยแบบน่ารักแล้วมินก็คาดว่าน้องช้อปปี้กับอีเบต้องตัวใหญ่มากๆแน่เลยเดี๋ยวพูดถึงอาหารลูกป้อนวิธีการชงแล้วแต่บ้านจริงๆนะบางบ้านเขาก็จะมีสูตรของบ้านเขาส่วนบ้านเราก็จะเป็นแบบนี้ยืนหลังตรงนะคะลูกอ่าปีกไม่ต้องกางลูกโอเคยืนหลังตรง ใช่แล้วเราก็ค่อยๆป้อนเขาไปปุ๊บ อืมคนเนี่ยอึของเขาก็จะเป็นเส้นๆสวยงามแล้วก็จะมีสีขาวๆนะคะที่เป็นยูริกเนี่ยมาด้วยนะนี่ถือว่าเป็นการย่อยที่ค่อนข้างสวยเลยทีเดียว
Sampeng, Bobby, Blue, Kaukui.
Birdyard Channel.
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Birdyard Channel ทุกคนวันนี้มินจะมาอัปเดตลูกสำเพ็งและโบเบ๊สองตัวค่ะและแน่นอนค่ะลูกป้อนของเรานั่นก็คือน้องช้อปปี้กับอีเบเพราะก่อนหน้านี้ล้วงมาจากรังเราก็จะเห็นแบบน้องกำลังอุยอุยแบบน่ารักแล้วมินก็คาดว่าน้องช้อปปี้กับอีเบต้องตัวใหญ่มากๆแน่เลยเดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปดูน้องเนี่ยมีวิวัฒนาการไปถึงไหนกันแล้วแต่ก่อนที่จะไปเจอน้องนะคะเดี๋ยวมินขอเตรียมอาหารลูกป้อนอุปกรณ์ของเราจะอยู่ด้านนี้เลยพูดถึงอาหารลูกป้อนวิธีการชงแล้วแต่บ้านจริงๆนะบางบ้านเขาก็จะมีสูตรของบ้านเขาส่วนบ้านเราก็จะเป็นแบบนี้นะเลือกตามที่ทุกคนมองเห็นว่ามันดีแล้วกันเนาะคือมันก็มีข้อดีที่แตกต่างกันไปนะคะซึ่งอุปกรณ์ของเราจะมีไม่เยอะเลยก็คือมีถ้วยนะคะเอาไว้ใส่อาหารลูกป้อนนะคะแล้วก็น้ำร้อนนะคะแล้วมาผสมชงกันในนี้มีช้อนมีส้อมสำหรับที่เอาไว้ชงอาหารลูกป้อนนะคะที่วัดอุณหภูมิแล้วก็มีไซลิงอาหารลูกป้อนค่ะมีน้ำร้อนมาแล้วเดี๋ยวเราจะเทน้ำร้อนไปนะคืออาศัยแบบว่า กะเองนะน้องๆนะคะตอนนี้กินอยู่ประมาณสักสามสิบห้าถึงสี่สิบต่อตัวนะคะใส่อาหารลูกป้อนนะคะไม่ได้ข้นมากนะทุกคนนะ อ่ะเราใส่ไปก่อนแล้วเราก็คนนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็ดูกะดูว่าใส่ไปไหมถ้าใส่ไปก็ใส่เพิ่มไปอีกนะคะมีหลังไมค์ถามมินเหมือนกันนะพี่มินอ่ะใช้อาหารลูกป้อนอะไรนะคืออิงจากฟาร์มเก่านะคะที่พี่มินใช้นะที่พี่มินใช้อยู่ตอนนี้ก็คือเคที่นะคะซึ่งเคที่อ่ะมันจะมีเนื้อที่แบบค่อนข้างหยาบๆจะค่อนข้างอยู่ท้องได้นานหน่อยอะทุกคนตอนนี้เราก็คือคนไปเรื่อยๆนะคนคนคนนะคะเราใส่ค่อยๆใส่ไปนะทุกคนอย่าไปใส่ทีนึงเยอะนะเดี๋ยวพอมันหนืดจริงๆก็แก้ไม่ได้เลยทุกคนตอนนี้ก็คือได้แล้วนะคะต้องบอกก่อนนะแต่ละสายพันธุ์เนี่ยก็จะกินที่แตกต่างกันไปอย่างถ้าเป็นอิเล็คตัสหรือว่าเป็นกระตั้วเขาจะกินไม่ค่อยข้นมากแต่ถ้าเป็น macaw เนี่ยจะค่อนข้างข้นเลยอะทุกคนอาหารลูกป้อนนะคะจะร้อนนะคะไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยองศาฟาเรนไฮต์และไม่สูงเกินหนึ่งร้อยสิบฟาเรนไฮต์นะคะตอนนี้นะคะเด็กๆอายุหนึ่งเดือนกับเก้าวันนะทุกคนอันนี้คือช้อปปี้ค่ะทุกคน มีเสียงแล้วและมาอีกตัวหนึ่งนะคะนี่ก็คือน้องอีเบค่ะเนี่ยตอนนี้ยังแยกออกนะแต่ว่ามินก็ไม่แน่ใจว่าถ้าเขาโตแบบขนเต็มแล้วอะจะแยกออกหรือเปล่าไม่รู้นะดึงไซลิงออกมาเลยนะปึ๊บแล้วก็เคาะไล่อากาศออกก่อนนะมาคนนี้ยืนหลังตรงนะคะลูกอ่าปีกไม่ต้องกางลูกโอเคยืนหลังตรง ใช่แล้วเราก็ค่อยๆป้อนเขาไปปุ๊บ อืมอ่ะใหม่อีกทีนึงลูกอ้าว เราก็ต้องรอจังหวะน้องเลยนะคะถ้าเกิดสมมุติว่าน้องร้องเนี่ยเราก็ต้องรอให้น้องหยุดร้องแล้วก็ค่อยป้อนนะคะเดี๋ยวน้องจะสำลักนะ อ่ามา อืม โอเคบวมตุ๋ยอย่างเงี้ยทุกคนส่วนน้อง eBay นะเราเปลี่ยนหลอดใหม่หลอดตัวต่อตัวนะเราจะใช้แยกกันนะน้องหิวแล้วทุกคนน้องรอน้องรอ อยากกินโอ้รอแป๊บนึงลูกรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงโอ้รอก่อนรอก่อนเรากินกันนะอีเบ จู อืม อืม จู จู และนี่นะคะก็ป้อนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจริงๆแล้วมินจะบอกว่าเราไม่สามารถที่จะอ้างอิงตามตำราได้หมดนะคืออย่างที่บ้านมินเนี่ยดูตามแบบความเป็นจริงด้วยอะถ้าเป็นไซส์เนี่ยปกติก็จะอยู่ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบซีซีนะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นพี่มินก็จะส่วนใหญ่ก็คือจะเช็คที่กระเพาะพักก่อนนะว่าเออน้องมีอาหารไหมนะคะส่วนใหญ่จะไม่ได้แบบป้อนจนไม่ได้แบบตุงจนแบบจะแตกเพราะว่าเดี๋ยวจะมีเรื่องปัญหาการย่อยนะคะก็จะแบบป้อนแบบพอดีพอนะช่วงในวัยเขาประมาณนี้นะคะประมาณหนึ่งเดือนเนี่ยพี่มินก็จะค่อนข้างเอ่อมาดูบ่อยประมาณสักสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงเนี่ยจะแวะมาดูนะคะว่าน้องเนี่ยย่อยหรือยังนะแต่ส่วนใหญ่นะคะเด็กๆเนี่ยก็จะประมาณ สามสี่ ชั่วโมงก็เริ่มแบบย่อยกันเยอะแล้วนะเราก็จะอาศัยแบบเราเปลี่ยนผ้าด้วยแล้วเราก็จะเช็คแบบของใหม่เพื่อเราจะได้เห็นว่าน้องอึเยอะมากแค่ไหนนะคะคือจริงๆอิเล็คตัสเนี่ยถามว่าเลี้ยงยากไหมจริงๆก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะทุกคนแต่ว่าเนื่องจากพันธุกรรมของเขาเนี่ยเขามีปัญหาในเรื่องของระบบย่อยนะเราอาจจะต้องใส่ใจเป็นพิเศษแต่ไม่ได้หมายความว่าไปย่อยไม่ได้ย่อยไม่ดีไม่ไม่ถึงขนาดนั้นนะคะเราอาจจะต้องคอยเช็คเยอะกว่าพันธุ์อื่นๆเท่านั้นเองค่ะและที่สำคัญนะทุกคนสมมุติว่าเราป้อนไปประมาณผ่านไปแล้วประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงน้องยังย่อยไม่หมดนะยังท้องยังเป่งอยู่นะคำเตือนคืออย่าไปป้อนซ้ำนะทุกคนคือต้องรอจนกว่าน้องอาจจะย่อยหมดก่อนแล้วเราก็จับเวลาดูน้องย่อยหมดเนี่ยกี่ชั่วโมงนะทุกคนสมมุติว่าเรารอไปจนถึงเกินหกชั่วโมงขึ้นไปแล้วน้องยังไม่ย่อยนะคะอันเนี้ยเราต้องรีบไปหาสัตวแพทย์เพราะว่าน้องน่าจะมีปัญหาเรื่องการย่อยแล้วแต่ละสายพันธุ์อ่ะเขาจะมีจุดเด่นจุดด้อยของเขาแค่เราอาจจะต้องศึกษาข้อมูลลงลึกไปนิดนึงว่าพันธุ์เนี่ยจะต้องดูแลในเรื่องอะไรมากเป็นพิเศษเท่านั้นเองค่ะก็จะประมาณนี้นะคะในการเลี้ยงดูลูกป้อนอิเล็คตัสนะคะเลี้ยงในอุณหภูมิห้องก็ได้นะแต่ถ้าเกิดเป็นไซส์ที่แบบประมาณเป็นขนอุยๆเนี่ยอาจจะต้องมีการกกไฟหรือถ้าใครมีตู้อบเอาไว้ตู้อบเลยความร้อนนะคะจะทำให้น้องอบอุ่นแล้วก็แข็งแรงนะคะสองก็คือต้องระวังในเรื่องของลมโกกนะคะอย่าให้มีลมโกกเยอะและต่อมาที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของความสะอาดจริงๆดูแล้วเนี่ยนกเนี่ยเหมือนจะเลี้ยงง่ายใช่ไหมเราเลี้ยงในกรงถึงเวลาแล้วเราก็แค่ให้อาหารแล้วก็เปลี่ยนอาหารแต่ทุกคนรู้ไหมคะว่านกเนี่ยจะอารมณ์ดีไม่ดีเนี่ยมันอยู่ที่สถานที่ที่จะต้องสะอาดด้วยเหมือนกันค่ะการที่แบบว่ามีสถานที่สะอาดนะคะน้องก็จะอารมณ์ดีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วนะคะว่าช้อปปี้เบนะคะผ่านไปประมาณสี่ชั่วโมงเนี่ยเขาอึเยอะมากๆขนาดนี้เราก็ต้องเริ่มเปลี่ยนแล้วค่ะมาเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกันนะคะทุกคนเนี่ยอึของเขาก็จะเป็นเส้นๆสวยงามแล้วก็จะมีสีขาวๆนะคะที่เป็นยูริกเนี่ยมาด้วยนะนี่ถือว่าเป็นการย่อยที่ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาทำความสะอาดกัน และนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับการเปลี่ยนข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นทิชชู่ใหม่ๆสวยๆเลยนะทุกคนน้องก็จะได้อยู่แบบที่สะอาดสะอาดนะคะอ่ะในช่วงอายุประมาณสักหนึ่งเดือนวิวัฒนาการของน้องน้องก็จะเริ่มมีขนที่หัวแล้วนะทุกคนตรงปีกนะคะ ขนหลอดเนี่ยก็เริ่มสยายเป็นขนสวยๆแล้ว ซึ่งตอนนี้นกลูกป้อนนะสีเขาอะยังเขียวไม่จัดนะยังเขียวแบบไม่สว่างมันยังเป็นแบบอมๆเข้มๆมืดๆอยู่นะ ผ่านไปประมาณสัก สองสาม ปีแล้วเนี่ยขนสีเขาก็จะเริ่มแบบสดสวยนะคะปากที่เป็นแบบสีออกดำๆแบบนี้ก็จะกลายเป็นสีส้มสวยงามมากเลยนะคะ คงจะเหมือนพ่อเขานั่นก็คือเจ้าสำเพ็งนั่นเองค่ะเอาละค่ะแล้วตอนนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้ทุกคนวันนี้เอามาอัปเดตเจ้า Shopee แล้วก็ eBay หน้าตาก็จะประมาณนี้เพิ่งอายุ หนึ่ง เดือนกับ เก้า วันนะ น้องก็โตประมาณนี้แล้วทุกคนค่อนข้างที่จะตื่นเต้นน่าดูเลยเพราะว่าหลังจากนี้แล้วเนี่ยน้องๆจะเริ่มฝึกพูดกันแล้ว ก็อยากให้ทุกคนรอติดตาม Shopee กับ eBay นะคะว่าจะพูดเก่งเหมือนพ่อเขาไหมนะ ส่วนน้องสนเจิ้นอ่าทุกคนอาจจะถามว่าน้องสนเจิ้นยังอยู่ไหมตอนนี้น้องสนเจิ้นอยู่นะคะ ฝึกพูดแล้วก็ฝึกแทะอยู่เดี๋ยวมินจะมาให้ทุกคนได้ดูตอนที่น้องเริ่มพูดได้แล้วกันเนาะจะได้ไม่เสียเวลากันนะคะยังไงก็ฝากทุกคนติดตามน้อง Shopee กับ eBay ด้วยสำหรับวันนี้เดี๋ยวมินขอลาไปก่อนนะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆไปก่อนค่ะบ๊ายบาย